ตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้นะฮะน้องอุ๋งอิ๋งนี่โด่งดังแบบสุดๆเลยนะครับมาแรงชนิดว่าโถสุดๆจริงๆปีนี้นะครับ
ข่าวดูทุกคนปล่อยคลิปออกมาแล้วนะครับสำหรับสุดยอดแห่งสยามครับทุกคนที่จัดอันดับวงหมอลำที่มีผู้ติดตามบนบ้านแดงเยอะที่สุดนะครับปรากฏว่าอันดับหนึ่งแน่นอนครับเป็นวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งมีผู้ติดตามเยอะที่สุดสูงถึง สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น กว่าคนนะครับแล้วก็ยอดวิวเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าพันกว่าล้านวิวกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งวันนี้ครับทุกคนหลายคนเนี่ยโฟกัสไปที่คุณกันเลสซิ่งครับที่พูดถึงน้องอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้เขาก็พูดถึงคณะหมอลำทั้ง สิบสาม คณะเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าคุณกันเรสซิ่งหลายคนบอกว่าติดตามมายาวนานมากๆซึ่งคุณกันเองเนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยได้ออกมาพูดเกี่ยวกับวงหมอลำแล้วก็วงการหมอลำสักเท่าไหร่นักใช่ไหมครับทุกคนแต่ต้องบอกว่ากระแสความแรงของหมอลำในยุคนี้มาแรงมากๆแล้วก็โซเชียลครับมีอิทธิพลมากๆครับทุกคนต่อการใช้ชีวิตแล้วก็การพัฒนาองค์กรของวงหมอลำนั่นเองครับแน่นอนครับทุกคนบอสโจโยมนินทร์ครับทุกคนปูทางโซเชียลมาอย่างยาวนานมากๆจนวันนี้ประสบความสำเร็จครับทุกคนได้รับโล่ทองไปเป็นที่เรียบร้อยวันนี้อยากให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์มาครับทุกคนเป็นกำลังใจครับแล้วก็แสดงความยินดีกับบอสโจโยมนินทร์แล้วก็น้องอิงเพชรบ้านแพงเดี๋ยวเราไปฟังคุณการเรสซิ่งครับทุกคนพูดถึงอุ๋งอิงกับพ่อโจนะครับเรียกได้ว่าพูดถึงน้องได้ดีมากๆในยุคนี้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงโด่งดังแบบสุดๆครับจากปากคุณการเรสซิ่งเดี๋ยวเราไปฟังนะทุกคนที่คุณกันเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ในแฟนเพจสุดยอดแห่งสยามและฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจด้วยกันแล้วกันนะครับ
หมอลำที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในบ้านแดงใครคือสุดยอดแห่งสยามวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูวงหมอลำในประเทศไทยเรานะฮะที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในบ้านแดงนะครับเพราะก่อนหน้านี้เราจัดอันดับเป็นบ้านฟ้ามานะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อันดับหนึ่งนะครับแต่วันนี้เรามาดูบ้านแดงกันบ้างนะครับว่าใครจะคือสุดยอดแห่งสยามมาเริ่มต้นดูที่คณะหมอลำที่มีชื่อว่าเสียงวิหกมีผู้ติดตามอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย คนนะครับจังหวัดอุดรธานีบริหารงานโดยคุณนกพงศกรและก็บ่าวนุนะฮะดาวเด่นดาวดังก็คือคุณนกพงศกรและน้องอ๊ะอายอันดับถัดมามาดูที่วงหมอลำอีสานนครศิลป์มีผู้ติดตามมากถึง สามหมื่นเก้าพันสองร้อยคนนะครับจังหวัดขอนแก่นบริหารงานโดยเฮียหน่อยบอสโนตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดาวดังก็คือเป้ารัศมีและก็คุณเจมส์ยอดไผ่นะครับต้องบอกว่าอีสานนครศิลป์นะฮะถ้าเป็นช่องทางอื่นๆเนี่ยยอดติดตามพุ่งกระถูดเลยนะครับและถือว่าเป็นคณะหมอลำที่ร้อนแรงสุดๆในยุคนี้เลยนะครับอันดับถัดมามาดูที่รัตนสิงห์อินตาไทยราชมีผู้ติดตามมากถึง
อีสานนครศรีมาแรงนะทุกคน
หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คนนะครับจังหวัดขอนแก่นดาวดังก็คือคุณเจี๊ยบทิติมาน้องไออุ่นน้องตุ้ยและน้องปลื้มอันดับถัดมามาดูที่เสียงอีสานเสียงอีสานมีผู้ติดตามมากถึง เจ็ด หมื่นสามพัน คนนะครับ จังหวัดอุดรธานี บริหารงานโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ ดาวดังก็คือคุณแม่นกน้อยอุไรพร
หมอลำในตำนาน
แล้วก็น้องแป้งเสียงอีสานนะครับสำหรับเรื่องของเสียงอีสานนะฮะจริงๆเขามีอยู่หลายช่องทางมากนะครับ มีผู้ติดตามเยอะมากนะครับ แต่ว่าไม่ได้อัปเดตมานานมากนะฮะผมก็เลยขออนุญาตนะครับ นับเฉพาะช่องที่มีการอัปเดตเมื่อเร็วๆนี้นะครับอันนี้มาดูที่อันดับถัดมากันนะครับ ก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์มีผู้ติดตามมาก
ทุกคน สาวน้อยลำเพลินโชว์อ่ะต้องบอกว่าเป็นหมอลำปีแรกแต่ติดทุกโพลจริงๆนะภายใต้การบริหารงานของบอสโจแล้วก็เฮียหน่อยนะครับปังมาก
ถึง แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย คนนะครับ บริหารงานโดยหนุ่มโจเฮียหน่อยนะครับ เป็นวงดนตรีที่ตั้งขึ้นมาใหม่นะฮะไม่นานมานี้นะครับ
ยอด
แต่ณปัจจุบันเนี่ยโอ้โหได้รับเสียงคำชมเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวมาดูที่อันดับถัดมากันนะครับ ก็คือซานเล้าบันเทิงศิลป์มีผู้ติดตามพุ่งกระฉูดเลยนะฮะมากถึง หนึ่งแสนห้าพัน คนเลยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดบริหารงานโดยจักรพันธ์ลำเพลินนะฮะดาวดังก็คือคุณจักรพันธ์ลำเพลินแล้วก็คุณบิ๊กกี้ศรีนานวลนะฮะคณะถัดมานะครับก็คือหมอลำเพชรลำเพลินมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน คนเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่ามีคนติดตามเยอะมากๆเลยนะฮะบริหารงานโดยคุณพรพิรดีนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านมานพชัยนะฮะต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเลยสำหรับหมอลำเพชรลำเพลินเรามาดูที่อันดับถัดมาอันดับหกนะครับก็คือศิลปินภูไทยมีผู้ติดตามพุ่งกระฉูดไม่แพ้กันนะครับมากถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน จังหวัดกาฬสินธุ์บริหารงานโดยนะครับคุณมาร์ควงศิลป์เป็นลูกชายของคุณพ่อวิรวงศ์วงศิลป์นะครับดาวดังก็คือคุณมาร์ควงศิลป์นั่นแหละครับแล้วก็คุณพ่อวิรพงษ์วงศิลป์เลยนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมาอันดับห้านะครับก็คือคำขุนร่วมมิตรนะครับมีผู้ติดตามมากถึงนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน คนเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดๆจริงๆเลยนะครับและยอดวิวก็ถือว่าสูงด้วยนะครับเพราะภายในช่องเนี่ยยอดวิวรวมกันมากถึงห้าสิบสองล้านวิวเลยนะครับดาวดังก็คือคุณหนึ่งพระลานชัยกับคุณบาสปัทมานันท์นะครับที่มาดูที่อันดับมาอันดับสี่นะครับต้องบอกว่าเป็นคณะหมอลำระดับตำนานอีกคณะหนึ่งนะฮะก็คือคณะปฐมบันเทิงศิลป์มีผู้ติดตามมากถึง สองแสนสองหมื่นสองพัน คนเลยนะครับจังหวัดขอนแก่นบริหารงานโดยคุณพ่อดาบสอนะครับดาวเด่นดาวดังก็คือน้องใหม่เมืองชุมแพแล้วก็คุณแต้วสุกิตตานะครับทีนี้มาดูที่อันดับมามาถึงที่อันดับสามนะครับหมอลำคณะตำนานอีกคณะหนึ่งนะครับก็คือระเบียบวาทศิลป์ระเบียบวาทศิลป์มีผู้ติดตามในบ้านแดงมากถึง สองแสนห้าหมื่นสี่พัน คนเลยนะครับจังหวัดขอนแก่นบริหารงานโดยคุณเอ๊ะภักดีพลล้ำนะครับดาวเด่นดาวดังก็คือคุณท็อปนรากรคุณเต้าหยองตลกตุ๊บตับไก่ทองทีนี้มาถึงที่อันดับสองนะครับเป็นคณะหมอลำที่ร้อนแรงที่สุดในยุคนี้สมัยนี้เลยนะครับก็คือหมอลำใจเกินร้อยหมอลำใจเกินร้อยนะฮะผู้ติดตามโอ้โหพุ่งกระฉูดเลยนะครับมากถึง แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน คนเลยนะครับจังหวัดมหาสารคาม บริหารงานโดยคุณบอยสิริชัยนะครับดาวเด่นดาวดังก็คือคุณบอยสิริชัย และคุณแอนอรดีนั่นเองนะครับต้องบอกว่าหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยมาแรงทุกๆแพลตฟอร์มจริงๆนะครับเนี่ยมาถึงที่อันดับหนึ่งกันแล้วนะครับสุดยอดแห่งสยามคณะหมอลำที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในบ้านแดงก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะมีผู้ติดตามโอ้โหเหลือจะเชื่อเพื่อนสมาชิกครับสองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นคนในบ้านแดงโอ้โหคุณพระนะฮะและยอดวิวเนี่ยถล่มทลายนะฮะมากถึง
เอ
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ล้านวิวตุดๆจริงๆนะครับในช่องนี้ยอดวิวเกือบเกือบ สองพัน ล้านวิวต้องบอกว่าเป็นคณะหมอลำที่โด่งดังแบบสุดๆเลยนะครับอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับบริหารงานโดยหนุ่มโจนะครับดาวเด่นดาวดังก็แน่นอนนะครับเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้นะฮะน้องอุ๋งอิ๋งนี่โด่งดังแบบสุดๆเลยนะครับมาแรงชนิดว่าโถสุดๆจริงๆปีนี้นะครับแล้วต้องบอกเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะฮะว่าก่อนหน้านี้เราจัดอันดับในบ้านฟ้านะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่พอมาที่บ้านแดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่ายังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับต้องบอกว่าควบสองรางวัลเลยสุดยอดจริงๆสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ววันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ยอด โอ้โหทุกคนนี่คือเป็นการพูดถึงเนาะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงของคุณกัณ เรสซิ่งซึ่งหลายคนบอกว่า ไม่ค่อยได้เห็นคุณกัณเนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องหมอลำพอได้เห็นมาพูดเกี่ยวกับหมอลำแล้วรู้สึกน่ารักดีแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะอยากจะให้คุณกัณเนาะติดตามวงการหมอลำไปแบบนี้ตลอดเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยวงการหมอลำของเราเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับวันนี้ยินดีกับสิบสามอันดับด้วยสำหรับคณะหมอลำก็คือสุดยอดทุกๆคณะเลยนะครับ